สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ BàbŷSmìle นะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นเกม RoV นะครับผม ซึ่งตอนนี้ที่ผมเล่นนี่คือใน OPPO Reno 14 5G นะครับผม มา test เกมกัน ดูซิว่ามันจะ ลื่นหรือกระตุกยังไงอะไรยังไงไหม เดี๋ยวรับชมไปพร้อมกันครับ และจังหวะนี้ได้ทำการแบนกันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ดูดิว่าผมจะได้เอลสูไหม ทำการกดขอไปนะ โอ้แต่ฝั่งตรงข้ามกดก่อนวะ น่าจะไม่ได้นะครับ รอดยากกว่านี้ ไม่เป็นไร แต่ถ้าเกิดเอาเอลสูไปผมก็เอามันหนักอะแค่นั้นเลย เต็มตัว นะ เรียบร้อย เอาเอลสูไปละ มึงก็ต้องเจอเทลนะครับผม ที่เล่นเทลนี่ไม่ใช่เพราะอะไรนะ ไม่ได้แก้หรือว่าอะไรแต่อย่างใดเลย คือ เล่นเพราะว่าความถนัดล้วนๆ
うつつには君には会わず夢にだん。
แล้วฝั่งตรงข้ามกดมาเป็นเอลซูไบรอน แล้วก็วีล่าครับ ส่วนฝั่งเรามียุ้ย แล้วก็ เทวนัส แล้วก็อเลนนะครับผม ตามด้วยป่าแคคีล่า แครี่ผีอะไรล่ะ ฝั่งนู้นพีคมาเป็นทูเลนนะครับ จังหวะนี้ก็ดูไปก่อนว่า skin เป็นยังไง ความกระตุกความลื่นหรือยังไงมัน ดูภาพไปว่ามันจะกระตุกมากน้อยแค่ไหน ตัวสุดท้ายฝั่งโน้นเปิด off มาเป็นสจวตนะครับผม นี่นะครับผม โอ้โห ดูดิ skin เอฟเฟกต์โคตรสวย diamond อะ น้องเทลนะครับผม ของเรา ป่า เอ้ยป่าวะโลมิงเป็น โตโร่นะครับผม พี่ตู่ ดูจากเอฟเฟกต์ก็รู้นะครับว่า อลังการงานสร้างมาก ไม่กระตุกนะ เท่าที่เห็น มาเตรียมตัวเข้าเกม ผมจะไม่ตัดอะไรเลยนะ ผมจะแบบ ไปแบบให้เห็นแบบ real time เลยว่าแบบ ว่ามันโหลดเข้าเกมเป็นยังไงอะไรยังไงแบบเนี้ย ส่วนรายละเอียดของสเปค OPPO Reno 14 5G นี่ผมจะใส่ไว้ใต้คลิปเลยนะครับผม จังหวะนี้ก็ โหลดเสร็จแล้วครับ รอเพื่อนๆไป ฝั่งนู้นเป็น Hard Locker off ไม่ดิ มันไม่ได้ off มันเอามา roam ใช่ไหม มันมีอยู่สองอย่างอะไม่ตาจวดก็เอลสู roam แต่ไบรอนนะ off วีล่าเป็น mage ทูเลนป่า ฝั่งเราคีล่าป่า โตโร่ support อเลน off เทล carry ยุ้ยเข้าไป กลางนะครับผม แก้สจวตได้อยู่ ยุ้ย ตอนนี้เรามีตัวแก้อยู่2ตัวนะครับตัวแก้สจวตนะ คีล่ากับยุย แก้ได้
ยินดีต้อนรับสู่ ROV
โอเค ตอนนี้เข้าเกมมาที่เรียบร้อยแล้วนะครับ จังหวะนี้ก็ไปที่เลนของตัวเองเลยนะครับ ขออภัยในการที่ นั่งซื้อน้ำมูกนะ ไม่ค่อยสบายเท่าไหร่ น้ำมูกค่อนข้างไหล ในจังหวะนี้ยิงไปนะครับผม สจวตเปิดมาก่อนเลยนะ จังหวะนี้เราก็ลองเชิงกันไปนะครับ โดนเอลโซโป๊กมา1ทีนะครับผม โตโร่เรามาแล้วนะ ตอนนี้ก็ ต่อไปก่อนนะครับ อย่าพยายาม trade มาก เพราะว่าสจวตกับเอลสูมันตีไกลอยู่แล้วเราไป trade มากไม่ได้ ลิ้นเป็นไร <laughs> ตีไปนะครับผม ติ่มๆไปก่อน ช่วงต้นเกมเราติ่มไปก่อนเลย เสียนกไปแล้วครับ เอลสูซูมมานะ ฝั่งนู้นเหมือนจะ พยายาม skill ตอดเราเรื่อยๆนะ แล้วจังหวะนี้ slow ไปหน่อย โอ้โห โดนโป๊ก โดนโป๊กรัวๆเลยนะตอนเนี้ย โตโร่สั่งถอยแล้วนะแต่ผมจะยังกลับไม่ได้นะ
ここに残ったの
ผมต้องรอ creep ก่อน
果たすためだ。
ไม่งั้นผมจะจนมาก โตโร่เข้าไปเปิดแล้วจังหวะนี้ยังไง กลับนะครับผม เขาเรียกว่าลองเชิง ลองเชิง โอเค เราได้วอลบูทมาแล้วนะครับผม ได้รองเท้าชิ้นแรกมาแล้ว ให้โตโร่อยู่เคลียร์ไปก่อนนะ เราทัน wave อยู่แล้วล่ะ มันมีขี่สลามอยู่เนี่ย โตโร่ยังสั่งถอยอยู่นะ mage เราขึ้นไปเติมละ เลนบน3ตัวเลยนะตอนนี้ carry 2กับ mage ไม่ mage วะ
殻は炎。
ทูเลน1ตัวนะ mage ลงไปกลางละ แต่จวดแปะไป1ที ตอดไปนะครับผม ได้ first blood มาที่โตโร่นะครับ ด้วยการ execute ผมยังไม่4เลยนะ แหมทูเลนเขาเล่นหนักเว้ย เราก็ติ่มๆไปก่อนนะครับผม อย่าเพิ่งใส่สุดมาก เทลต้องติ่มต้นเกมอยู่แล้ว เจอแบบนี้ใครจะไหวอะแม่ง carry 2ตัว แต่ดูจากทรงแล้วเอลซูน่าจะ roam นะ วิ่งจะมาแปะ flicker หลบเลยครับผมจังหวะนี้ เหมือนว่า
稲のもみ
mage จะวิ่งผ่าน buff ฟ้าฝั่งเราอยู่นะครับผมจังหวะนี้ เราก็ตี creep ไปนะครับ creep patch นี้ของป่ามันค่อนข้างเยอะก็ นิดๆหน่อยๆไม่เป็นไรหรอก เราตัวทำเกมได้อยู่ ถ้าเราเกิดนะ
ここに残ったのは、ある約束を果たすため。
สจวตแปะเรานะครับผม โอเคปา skill 1ไม่โดน โตโร่เข้าไปตอดอยู่ เนี่ยดูดิ โดนตอดแป๊บเดียวต้อง recall ไปแล้ว แป๊บเดียวเลือดจะหมดอะทูเรนมาครับ โดนตอดดู ทุเรศมาก อาคีร่าปิดทูเลนไปแล้วครับจังหวะนี้ ได้วีล่ากลับมาด้วยไหม ได้วีล่าเป็นของแถมนะครับ double kill นะครับเลนบน เรายังตอดอยู่นะ เพื่อนเรายังตอดอยู่ ตอดได้เรื่อยๆมันตัวแค่ทาง เราแค่ mage ตามอะไรเงี้ย แค่ mage คอย poke ให้ก็โอเค ตอนนี้ก็มาลัก creep เลนกลางนะครับผม เพราะเลนบนเราไม่ทัน creep แล้ว ตอนนี้ภาพที่ผมเห็นก็ไม่กระตุกนะ นี่เปิด soft light ด้วยนะครับผม ปรับสุด มีความชัดที่ผมปรับลงมาแค่สูงไม่ได้สูงมาก เพราะว่าอัดคลิปด้วยเดี๋ยวเกิดอาการกระตุกเกินไป แล้วจังหวะนี้โตโร่เข้าไปเปิดนะครับผม ทูเลนมานะ ทูเลนเขาเติมเลนบนถี่มาก โตโร่เรายังรอดอยู่ ตอดไปครับ ตอดไป ดูสิ
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
จังหวะนี้ยังไง
กำลังถูกส่งออกไป
3ตัวนะ 4ตัว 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 ถอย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  รอเมดมานะ กันไม่ไหวอย่าไปฝืนนะครับผม ฝืนก็เท่านั้นเอง ตีคีปไปก่อน เราฟาร์มไปก่อน เราติ่มๆอยู่แล้วต้นเกมอ่ะ เดี๋ยวมีของเมื่อไหร่เจอกัน
なりにし者。
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เหลืออีก600นะครับผม ได้ดาบคริ มีดาบคริก็พอเล่นได้แล้วเทลอ่ะ โอ้ยทูเลนเจ็บมาก เอ็กคิวคมๆ นั่นไงเรียบร้อย โตโร่ปิด damage ไปแล้วนะครับผม สจวตยังอยู่กลางนะ วีล่ายังไงครับผม ต่อไปเรื่อยๆนะครับ ulti รอเลย ตู้ม เรียบร้อย เอ้ย เราได้ kill นะ มาแล้ว1 kill ตอดป้อมไปก่อนนะ ดูเชิงไว้ ดูเชิงไว้ เอลสูจะรอดไหม รอดยากครับผม โดนยุ้ยผลักออกไป เราได้ป้อมกลางมาแล้วนะครับผม จังหวะนี้ ขึ้นไปเคลียร์เลนบนต่อนะครับ เอลสูแม่งวางวอร์ดแบบอินดี้จัดเลย วางตรงไหนก็วาง ไม่แบบไม่คุมเกมอะไรแล้ว วางตรงไหนก็วางอะ อินดี้จัดเลยตอนนี้ เราก็ตีได้ ตี creep อะไรได้ ตีไปก่อนเลยนะครับผม เดี๋ยว late game เราจะพังงาดแล้ว เราจะโชว์ของ ตอนนี้เวลเราเวล8แล้วนะ ต้องเอาบนคืน เราเสียป้อมบนไปแล้ว จังหวะนี้ยังไง จะขึ้นบ้านได้ไหม สจวตแปรผมนะ โอ้ย แต่สจวตเขาเจ็บมากนะ เห็นเลเซอร์เอลสูซูมมาอยู่ ไบรอนมานะครับผม ตอดไป ตอดไป เจ็บนะ เจ็บนะ คีไม่เข้าอ่ะคีไม่เข้าโอเคได้อยู่ โตโร่จะรอดไหม slow ช่วยไปก่อนนะครับผม ยังรอดอยู่นะ ตีมังกรได้นะช็อตเนี้ย เราไม่ต้องสนใจแท็บเลยเรา ตีไปเลย เพราะฝั่งนู้นน่าจะกล้าเล่นยากเพราะว่าโตโร่เราค่อนข้าง โซนดีนะครับผม อาเลนขึ้นมาเคลียร์ creep กลางแล้วนะ เดี๋ยวเราต้องลงไปล่างเพื่อเอาป้อมล่างต่อนะครับผม สั่งเพื่อนโจมตีเลย ส่งสัญญาณว่า กูจะเอาเลนล่าง <laughs> วีล่าวีล่า
ここに残ったのは、ある約束を果たす。
แหมถ้าเกิดเดินแหลมมากลางแม่น้ำนี่เตรียมตัวเลย จังหวะนี้ยังไงครับผม ตันสองดีแบบนี้ สวยมากช็อตนี้สวยมากเรียบร้อยครับผมวีล่าตายไปก่อนเลยคาบ้าน ฟิกเกอร์ก็ไม่รอดนะครับผม เราได้โบเคนมาแล้วต่อไปสลิกสติงนะครับผมสจวตยังไงกันบ้านคนเดียวไหวเปล่า เราตีไปตีไปป้อมแตกนะครับผมจังหวะนี้ อยากได้ป้อมบนต่อนะไม่อยากได้ป้อมล่างต่อนะแต่ ต้องเคลียร์กลางว่ะ เลนบนก็ creep เข้านะครับ wave เข้า buff ฟ้ายังอยู่ด้วยฝั่งตรงข้าม แต่เราปล่อยไปนะครับเราสนใจ creep
炎、なりにし者。
ดูคีเริ่มแรงแล้วนะเอลซูซูไม่โดนนะจังหวะนี้ยังไง ไบรอนมา สวนนี่ครับเรียบร้อยโดน EQ ไปติด damage อีกแล้วโตโร่ฉัน ขยันติดด้วย damage EQ เนี่ย <laughs> ตันเอลซูไปก่อน เรายิงบ้านนะครับผมใครจะเอาคนก็เอาไปผมขอตีบ้านก่อน เรียบร้อยครับเอลซู โดน EQ ไปอีกแล้วโตโร่ ultimate แล้วนะ สจวตไปผมนะ ได้ฮิวโตโร่ได้ฮิวโตโร่มาอยู่โอเคยุ้ยปิดไปได้ จังหวะนี้เราติ่มๆเลยรอ dark ดีกว่า8 นาทีแล้วด้วย ตีไปนะครับผม พอเราตีเสร็จเราไปเคลียร์ล่างดีกว่านะเพราะว่า เลนล่างค่อนข้างมี creep เราได้ประมาณ2 wave ละ โอเคเราฟาร์ม creep ไปก่อนเลยเราเน้นรวยไว้ก่อน คีร่าเพื่อนขอ creep ด้วยได้ไหม เรียบร้อยนะครับ เพื่อนเราปล่อย มังกรเลนล่างนะ จังหวะนี้ยังไง ผม skill ไม่ถึงนะ แต่นั่นแหละยังไงก็ตายอยู่แล้วเราก็เอาป้อมไปเลยครับ สลิกสติงมาแล้วนะ เอลสูยังไงครับผม เจ็บเจ็บเจ็บครึ่งรอดไปแล้ว เราได้ฮิวจากโตโร่มาอีกนะตีป้อมยาวๆครับผมจังหวะนี้ รอดยากนะบอกเลย
ここに残った
ช็อตนี้เราขึ้นบ้านแบบ
ある約束を果たす。
ชิวๆเลยนะเพราะว่า ฝั่งตรงข้ามดูเหมือนจะแบบ เขาไม่มีแท้งอ่ะเขาเลยกล้าเล่นมากไม่ได้ เราเอาป้อมบนต่อเลยครับผม ตอนนี้ kill เราอยู่ที่2 kill กับ assist 7นะครับผมตาย0 เรื่อยๆไปครับ ฟาร์ม creep ไป ตอนนี้เราค่อนข้างแรงแล้ว เวล12แล้ว เอาให้หมดนะครับผม อย่าให้มันได้เกิด เป็นหรือทูนะครับ เอ้า อาเลน อาเลนแม่งโดนใส่กู เรียบร้อยครับผม สจวตแตกไปนะครับ ทูเลนด้วยนะครับ ไบรอน ไบรอน จังหวะนี้ยังไง วีล่าเอาเปล่า ตายครับผม คาบ้านไปเลย 4 คิวแล้วนะ ตอนนี้จังหวะนี้ยังไง เดี๋ยวเคลียร์ creep ไปก่อนเลย ไม่รู้ใครจะเอายังไงก็ช่างนะ creep สำคัญสุดสำหรับผม เก็บเลือดหน่อยนะ มานาจะหมด
峰のもみじ。
เก็บไว้ เก็บไว้ ดูเหมือนว่าตังเราจะนำมากเลยนะ ตอนนี้ตังเรา 8,000 นะ เพื่อนเราสูงสุดแค่ 6,000 ค่อนข้างเกิดเลยทีเดียว ใครแหลมมายิงแป๊บเดียวตายนะ เทล แหลมปะล่ะ แหลมปะล่ะ ไม่นะ ไม่กล้าแหลมละ สจวตยังโซนๆอยู่นะ แย่ง carry กันงงเลยอะ แบบคิดไง โอ้ย โดนตอดแรงอยู่นะ แต่ตอนนี้ผมไม่ออกทอยแล้ว เพราะเกมเรานำมากอะ พยายาม play safe ดีกว่า เลนบนค่อนข้างเยอะนะตอนนี้ แต่ยังขึ้นบ้านไม่ได้อะเราอะ โอ้ย โดนตอดไปหนึ่งที พี่ก็ตอดบ่อยเกิน โอ้โห แล้วไบรอนมาแบบนี้ รอดยากครับผม ชัดดาว มันมาแอบตอนไหนวะ เฮ้ย แม่ง กูแค้นเลย กูแค้นเลยแบบนี้ กูแค้น ดีนะ ตังเรายัง 9,000 อยู่ 9,500 นะครับ ออกเป็นกิลลิตเกฟดีกว่า กันสถานะ รู้สึกว่าฝั่งเรานี่จะค่อนข้างเกมเหนือนะ แต่ฝั่งนู้นก็ค่อนข้างซีซีหนาอยู่อะ พลาดก็คือแพ้เหมือนกัน สั่งเพื่อนเอา dark เลยนะครับผม ได้ขึ้นบ้านง่ายๆ
皆を守る。
จังหวะนี้ เนซึโกะจัง ตี dark อยู่นะครับผม ส่วนโตโร่มาเคลียร์ creep นะ เราตีไปนะครับผม จังหวะนี้ไบรอนเข้ามายังไง เสีย dark หรือไม่ ไม่เสียนะครับผม เสียชีวิตแทนนะครับ แต่จัวจะวิ่งมาแปะนะครับ แล้ว flicker เข้าไปหาเพื่อนแบบนี้ก็สวยดี อาเลน เรียบร้อยนะ เราได้มา1 kill นะ ตามมาด้วยวีล่าอีก1 kill นะครับผม สวยจัดนะ ตอนนี้เราทำการไล่สจวตก่อนนะครับ เพราะเราไม่แน่ใจว่าสจวตอยู่ตรงไหน เอลสูตายไปครับผม ultimate แล้วนะ ตอนนี้สกอร์อยู่ที่7 kill กับตาย1 assist 9นะครับผม เพื่อนเราปล่อย dark เลนกลางนะครับ จะขึ้นบ้าน เอาแดงเลยดีกว่า แต่จวดยัง พยายามโซนนะ พยายามหาจังหวะเล่นแต่แบบเล่นไม่ได้ไง ดูผมตีแรงมากอะตอนนี้ผมบอกเลย creep เข้าแล้ว creep กับมังกรเข้าแล้ว อุ้ยวีล่านะ ซอยไปซอยไป จังหวะไหนซอยไม่ได้ก็ต้องซอยนะครับ โอ้โห แล้วตันสวยนะ ได้อยู่นะช็อตนี้ เราเอาให้หมดครับ buff ฟง buff ฟ้าเอาให้หมด ฝั่งตรงข้ามไม่ได้เล่นแล้วมันเนี่ยเล่นยากอะเราได้ป้อมกลางมาแล้วด้วย super creep กำลังมา เขาพยายามมาเคลียร์3นะตอนนี้
逃げのもみじ。
ดูเหมือนว่าจะโซนนะวีล่าจะโซนไม่ได้นะครับผม super creep มาแล้ว เราก็ตี creep รอไปก่อน ฟาร์มของฟาร์มของ นี่โตโร่เข้าไปเปิดจังหวะนี้ยังไงครับผม โอ้โห ปิด damage ทูเลนไปนะครับผม XQ เอลซูเอลซูอีกเม็ดเดียว โอ้โห ไม่ตายแล้ว creep เริ่มเข้าแล้วนะ เล่นยากกันแล้วนะ คาบ้านไปเลยวีล่านะ ดูนะครับเลือดผมเหลือแค่นี้เดี๋ยวผมจะสวน ใส่สุดไม่เอาทรง สจวตใกล้แตกนะ แต่สจวตคนนี้นะ เอลสูตูไม่โดน เรียบร้อยกระโดดเข้ามาตายครับผม บัตแบลด9 kill กับ assist 10นะครับตอนนี้ จบไปแล้วนะครับผมกับตานี้ victory นะครับผม
うつつには
มาดูกันสิว่า
君には会わず
เราจะได้คะแนนยังไงอะไรยังไงสิ
夢見
และแน่นอนครับเทล MVP ครับผม สังหารมากที่สุด damage อาจจะไม่ได้มากสุดนะ ได้2ดาวด้วยนะครับผม จังหวะนี้ คะแนนได้ไป 14.8 นะครับผม rank Commander นะครับผม ช่วงนี้ผม ติดเกมอื่นอยู่
神に
เดี๋ยวว่างๆจะถ่ายลง
神を愛す。
YouTube ต่อนะครับผม นี่นะครับ MVP นะน้องเทล ค่อนข้างสวยเลยนะ โอ้สกอร์เราให้คะแนนเราสูงมากเลย แต่ยุ้ย damage แสนกว่านะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ